สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่มาแต่งานแล้วก็มาไห้พี่น้อง น้องแว็กไห้อยากได้ ผู้ข้าจนได้ไปซื้อมาให้พี่น้อง หมู่ก็ สบายดีป้าลุงไหมลูกเว้ย พากันสบายดีป้าลุงไหมลูก โอ้ บ่สนเลยพี่น้อง พาสิไปสบายดีป้าลุงงามๆ ไว้ แข่งกัน แข่งกัน นี่ เอา เฮ็ดไปนี่
พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ มาเฝ้า 2 โมงพี่น้อง ว่าเพิ่นได้รถ ผู้หนึ่งได้แล้วผู้อันสองละไห้
จนได้ไปซื้อพี่น้องจังได้แล้ว เอาคันไผคันมันลูก คันไผคันมัน เอาก็ เออ พี่มาเล่นอยู่ในพี่ไว้ มันยังลื่นเอ้ย
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันลูก
เออ เล่นในพุ้นแหละ มาแข่งกันพี่ลูกเอ้ย แข่งกันไปได้ แข่งไปไม่ได้ แข่งกันให้ป้าลุงเบิ่งดูฮะลูก นั่น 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 อย่านั่งตันตี้เลย เออ รถไปสิไว เฮ็ดบ่รู้ฮะ เอาว่าจะนั่งตันทางรถตี้ ฮะ รถใส่รีโมทตัวเดียวกันพี่น้องเอ้ย บังคับอันเดียวไปเบิดสองคันเลยรถเลยพี่น้อง อย่าเฮ็ดอันนั้นติ ฮะ สบายดีป้าลุงงามๆ ดูลูก ไอ้แว็ก ไอ้เต้
สบายดีป้าลุง
ให้ดูไว้ สบายดีพร้อมกันไว้ลูกไว้
เอ้า เอามากัน
ฮะ พี่ๆ เอามาเล่นนอกเลย เอามาแข่งกันอยู่นอกไว้ลูกไว้ ไปเลย ไปเลย รถไปเลย ถอยหลังมา ถอยหลังมาบัดนี้ ถอยหลังมาลูก ฮะ เก่งอ่ะ บังคับได้ไหม ไผสิรถ ไผสิหัน จะจับมัน จะจับมันลูก ไปสนางดูม ฮาน ผู้เล่นแล้วคือไง จะเอาไปแข่งแดดลูก เอาไปแข่งแดด
เอาไปให้อันลูกเอาหอยกินได้ อ่ะ บอกกับป้าเอาให้ไปกินเด้อ ไปกินเลย
เป็นไงล่ะบาดนี้ลูก ลูกหลานเอ้ยเนาะ กระดอแต่ลูกหลานนี่ เฮ้อ ไปใส่กะให้จักได้อันนั้นพี่น้องเอ้ย บ่หาซื้อก็บ่แล้ว จนได้ไปซื้อรอบสองอันลูกชายกับพี่น้อง ว่ามื้อแลงจะเอาก็บ่เป็นมื้อแลง มาจะมาพากันมาเล่นแข่งกันพี่น้องเอ้ย
น้ำโมงจ้ะ
สิเข้าไปย่างน่ะบ่ทันจะเสือบ่
มาเปิดแอร์ให้หมู่
บ่ลุงเปิดบ่เป็น ลุงเปิดบ่เป็น
เปิดแอร์แม่
อย่าไปงัดได้ประตูมันสิตีขมับได้หาลูก <laughs> เปิดให้ผู้ขาไปเปิดแอร์พี่น้องเอ้ยให้ข้าน้อยไปเปิดแอร์ให้
บ่าวเบนไปเปิดแอร์ติ
ลุงก็เปิดบ่เป็นแล้วลุงบ่เคยมีแอร์ลูก
มันบ่แม่นเฮือนมันบ่แม่นเฮือนลุงเบนเด้ลูก อันนี้มันเฮือนอาเต้ เพิ่นอยากเปิดแอร์บ่
เปิดแอร์พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยากทำ
คำฮ้อนบ่
เออ
โดยแต่ว่า
โดย
ลุงคือเปิดบ่เป็น ไปเปิดไปได้บอกลุงหน่อยกว่า
แม่
ฮะ
บ่เปิดบ่เป็น
ลุงก็เปิดบ่เป็นคือกันหั่นแหล้ว ให้ป้าไปเปิดให้ไป
มาค่ะ มาลูก
เฮ้ย บักหำเป็นหยัง
ให้แว็กอยู่นำ
โอ้ย ลูกเอ้ย
แสบตาอยู่ห้องแอร์
ไอ้แว็กแสบตาอยู่ห้องแอร์พี่น้อง โอ้ย สะพอจะบ่ได้คือหมู่เนาะลูกผู้ขาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบัดฮ้อน
เข้ามา
ไอ้แว็กแสบตาลูก ไอ้แว็กอยู่ห้องแอร์ มาหำบ่ได้ลูก
เพิ่น
โอ้ย บักหำบ่คนอ้วน บักหำบ่แสบตา อ่ะ เซา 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 อ่ะ มิดจัด มิดจัด ไปเล่นนอกนำไอ้แว็กไปลูกไป
ฮ้อนก็ย่า
อยากเอารถสองอัน สองอันนี่ อยากได้รถไอ้แว็กสองอัน
บักหำก็ปันกันเลยผู้ละคันแหละ ของซื้อคนละคันแหละลูก ของบักหำกับแม่ใหญ่เขียวซื้อให้แล้วเด้ ของไอ้แว็กกับแม่น้องแว็กก็ซื้อให้แล้ว
มันกูขับเอง
ห้อย มันขับเองแล้วหั่น ให้แว็กเข้ามาลูก เข้ามา เข้าพี่แว็กเอ้ย เข้ามาอยู่ห้องแอร์พี่ลูก ลูกชายผู้บัดแสบตาพี่น้อง หลานชายไปให้มาอยู่นำบัดไห้พี่น้องเอ้ย มาเลยพี่ลูกมา เออ มาเลย ยับมา มาวางพี่ไว้ มันจะบ่เย็น มันจะบ่น หมุนเบิดพี่น้องเอ้ย
ตั้งที่ตัวเองแบบนี้ กูบอกเอา
ฮะ
กูบอกเอา
เป็นหยังอีกล่ะ คือไห้ดุแท้ อ่าน อ่ะ เล่นนำกัน เล่นนำกันลูก เล่นนำกัน ฮะ นั่น ฮะ รถยังไปเองบัดนี้พี่น้อยผู้ เฮ้ย ย่านเด้บัดนี้ ฮะ ฮะ เอามาแล้ว มาแล้ว มาหำ มาหำเล่นอยู่ในลูกเด้อ อ้ายแว็กอยู่ห้องแอร์นำบ่ได้ลูก อ้ายแว็กแสบตา อ้ายแว็กกะ มา หือ เป็นหยังบาดนี้
อยากให้ลุงเบนเข้ามา
เอาไปเข้า เข้า เข้าซะ ฮะ
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองซะ เฮ็ดเองซะ
ให้มันคัก
เป็นหยัง
มันก็จะเป็นแนวนี้
มันเป็นแนวใด บักหำเอาแต่ใจละหั่น บ่ได้ใจแล้วก็ไห้ คนหยังคือมาเป็นแนวนี้อันนี้ นอนอยู่ นอนอยู่ อันนี้นอนอยู่นำอ้ายแว็กนี่ บักหำอย่าแสบตาละบ่ลูก คนบ่เคยนอนห้องแอร์พี่น้องเอ้ย เพราะว่าแสบตา
มันดื้อนี่
เก่ง เก่ง เก่ง
แม่ มันก็จะโต
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เอาหน่อย กิกิ ของไอ้แว็ก
ลองเอา ใช้เห็นบ่
ฮะ
ฮะ
เสียงผีกองกอย
อยู่ไส สบายดีป้าลุงไว้ลูก สบายดีป้าลุง งามๆ ไว้ ไผสิเก่งเร็วๆ
แม่ มันนอนในกล่องตกหัวได้ มัน
ฮะ บ่มี บ่มี
หาบ่มีเลยเตียง
ร้องเพลง ร้องเพลงโกโกวาดู ไผสิร้องเก่ง เก่ง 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 ฟ้อนนำลูก ฟ้อนนำ
ได้ตีนตัวนี้แล้ว ได้ตีนตัวนี้แล้ว ลูกตะไคร้ มีจ้า ได้ ก็ว่า มิ
ร้องเพลงพี่น้อง
โกวา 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 บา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  มัมมี่โกวา
เอามานอกต่อพี่น้องบัดนี้ มาห้ามปิดแล้วบ่แอร์นะ หึ มาเต้เอ้ย
เอาไปเบิ่งเขาตีบาน เตะบาน
ปิดไว้ลูก มันเบิดถ่านแล้ว ปิดไว้ ปงลง อะไรมาคำของอาเต้คือบ่เล่นซะลูก เออ ปงลง ปงลง เออ รีโมทบังคับอยู่ไส รีโมทบังคับเจ้าอยู่ไส นั่น เครื่องของอาบุ้มสิตกนะลูก อย่าเล่น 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 ของแม่บุ้มสิตกนะ มาห้าม อย่าเล่นลูก อย่าเล่น ปาไว้นั่นแหละ ปาไว้แล้วมาเล่นนอกพี้ไว้ ปงลง ปงลงลูก ปงลง
มอดแล้วบ่แอร์นะ มอดได้แอร์นี่ มอดได้นี่
มันสิแตกเต้เอ้ย อย่าเล่นลูก อย่าเล่น มาพี้ มาเล่นรถพี้มา พี้มา พี้มา ลุงเมื่อยเว้านำได้เด้นี่ แต่เช้าๆ พู้นเด้นี่ ลุงเว้านำซุมโตนี่สองคนนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง แต่ลูกหลานมันมาเว้ายาก บัดนี้ก็เมื่อยเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย หิมะลูก หิมะ ยังบัดนี้
บีบเบิ่งเด้
หึ
บีบเบิ่ง
กินน้ำบ่น่ะ เพิ่นหิวน้ำเด้อจ้ะ
เออ พอแล้วลูก พอแล้ว เออ กินบัดนี้
อ่ะ ยก ยกบัดนี้
เด้อ กินเบิดบ่แล้วนะ ออกมาแล้วฮ้อนแล้วเหื่อแตกลงบ่
โอ้ย ทางนอกแดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง โอ้ รถแล่นหงายง่องพี่น้อง แดดฮ้อนอีหลีมื้อนี้ บรรยากาศทางบ้านนี่ฮ้อนพี่น้อง แต่ก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม บ่ว่าสิเป็น FC ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศพี่น้อง ทั้งขอนแก่น ร้อยเอ็ด สารคาม สุวรรณภูมิ เชียงใหม่ เชียงรายเนาะ กรุงเทพมหานคร ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาชมช่อง อุบล แล้วก็ทางสุรินทร์พี่น้อง ขอบบุญสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกๆแขวงในลาว ทุกๆจังหวัดในประเทศไทย กราบสบายดีพี่น้อง ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเบนเด้อพี่น้อง เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง อยู่นำลูกนำหลานพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้อง